สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ได้พาเพื่อนๆมา ชมแหล่งการเรียนรู้นะครับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ บ้านนาคำน้อยนะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเรา จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมกู่ประภาชัยนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีปราสาทหินที่สวยงามนะครับซ่อนตัวอยู่นะครับในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะสวยงามขนาดไหนและจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมองมุมใหม่กับPrasert Th จะพาไปชมนะครับไปชมกันเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงตัวปราสาทแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห สวยงามนะครับเป็นปราสาทที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในมุมกว้างนะครับเพื่อนๆ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นงดงามนะครับมี ตอนนี้มีต้นยางใหญ่นะ สวยงามมากครับอืม แล้วก็จะมี ที่สักการะนะครับเป็นศาลานะครับ แล้วก็จะมี ประตูทางเข้านะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ประตูทางเข้าอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากจริงๆครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาถึงตัวปราสาทแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นปราสาทหินที่สวยงามนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับมาชมใกล้ๆเนี่ย ดู มีความเก่าแก่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เข้ามาฝั่งนี้นะครับ เพื่อไปกราบ สักการะนะครับ เดี๋ยว ไปชมกันเลยครับ ยิ่งใหญ่มากครับเพื่อนๆ เดี๋ยว พวกเรามาไหว้พระนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับเพื่อนๆมาถึงตัวปราสาทนะครับ สวยงามมากนะครับ ให้เพื่อนๆชมใกล้ๆนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น พานนะครับสักการะนะครับ แล้วก็จะมี เป็นเหมือนที่ประดิษฐานนะครับ ของรูปปั้นด้านในนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นศูนย์รวมศรัทธานะครับ ของชาวบ้านละแวกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ โดยตัวปราสาทสวยงามนะครับ เก่าแก่ สวยงามมากครับ สวยงามจริงครับเพื่อนๆ ส่วนบริเวณ ตัวกำแพงปราสาทนะครับ ก็ จะล้อมรอบนะครับ ตัวกำแพงปราสาทล้อมรอบนะครับ นี่ครับ เป็นสถานที่เก่าแก่มากครับ เพื่อน สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็น กำแพงด้านหน้านะครับ นะครับ สถานที่สงบเงียบนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆนะครับ ดู รอบๆตัวปราสาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีประตูด้านข้างด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น คล้ายๆแท่นสถูปนะครับ อันนี้ก็เป็นรั้วโดยรอบนะครับ เป็นสถานที่ ดูแลได้สะอาดนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็จะมีการดูแลอย่างดีนะครับ โดย กรมศิลปากรนะครับ นี่ครับเพื่อนแล้วก็จะมีบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ศาลาเป็นเหมือนทรง ทรง ที่ เป็นองค์ประกอบของตัวปราสาทนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา มีชื่อเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าเหมือนเป็นอาคารอีกอาคารหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอาคารด้านหน้าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสถูปนะครับเพื่อน นี่เลยครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ ส่วนบริเวณรอบๆนะครับ มีอะไรบ้างก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นสวยงามนะครับเพื่อนๆสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูครับข้างในตัวองค์ปราสาทประกอบเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น แต่ก่อนน่าจะเป็นที่ประดิษฐาน ต่างๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเสาเสาหินโบราณมากครับเพื่อนๆดู โอ้เก่ามากจริงๆครับ แต่ด้วยกาลเวลาก็จะผุพังนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเที่ยวกับ นี่ครับน้องพาวนะครับน้องพาวสวัสดีเพื่อนๆก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ทักทายเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็มองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ได้พา อ่านี่เลยครับมาที่ ปราสาทหินนะครับที่สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ผ่านมานะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ภายในชุมชนของ ท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็ตั้งอยู่อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับขอนแก่น ก็มีปราสาทหินเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆนี่เลยครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชมนะครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยการพาเพื่อนๆไปไหว้พระนะครับ ที่ ศาลานะครับ ก่อนที่จะ ส่งท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆครับบริเวณรอบๆนี่สวยงามมากนะครับร่มรื่นนะครับ ชอบมากเลย <laughs> ร่มรื่นนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อน ดีใจนะครับ ดีใจที่ได้มานะครับเพื่อน ดีใจที่ได้มา ดีใจที่ได้พาเพื่อนๆมาด้วยนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปชมรอบๆกันต่อครับ พาเที่ยวชมปราสาทหิน ของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับกู เป็นปราสาทนะครับ หินของ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มารับชมให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ พวกเราดีใจนะครับที่เพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมานะครับ จะพยายาม นำสิ่งดีๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เห็นพ่อไหม มาใกล้ๆแบบนี้ได้ไหม ศูนย์จุดห้าเด้อ
แล้ว
ค่อยๆเดินมานะหนึ่งสองสาม
เอาละทายแล้ว
เออท้าย